สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ผมมี Sport Rider เข้ามาใหม่นะครับผมเป็นคัน โฟร์ wheel ทั้ง สอง คันนะครับ คันนี้คือบอกเลยว่าสภาพ นะครับ โคตรสวยนะครับ สติกเกอร์อะไรพวกนี้อยู่ครบนะครับ แม็กเท่ๆคุณผู้ชมนะครับผม ครับครับ ดูสภาพยางครับ ดอกยางยังลึกนะครับ เห็นได้เด่นชัดนะครับผม นะครับ อันนี้เครื่อง ห้า แอล นะครับ ปีเป็นปี สี่สาม นะครับผม อีกตัวหนึ่งเนี่ย คันนี้สีน้ำตาลจะเป็นปี สี่สาม นะครับ สีเทาจะเป็นปี สี่สอง นะครับผม ห่างกันปีเดียวนะครับ ตัวนี้เป็นคัน โฟร์ wheel นะครับผม ตอนนี้รถอยู่กรุงเทพนะครับ จอดอยู่แถวสายหลุดนะครับ สะพานใหม่นะครับผม มีเข้ามาสองคันนะครับ ใครสนใจโทรสอบถามราคามาก่อนได้นะครับ ก่อนขึ้นเทรลเลอร์ ถ้าผมไปรีวิว YouTube นะครับ อันนี้ขอลงคร่าวๆนะครับ ใครสนใจนะครับ นะครับ ดูครับผม โฟร์ wheel นะครับ สภาพเบาะภายในคุณผู้ชมไม่ต้องไปเก็บอะไรนะครับ โฟร์ใช้งานได้ปกตินะครับ โชว์ทุกอย่างนะครับ เพดานสวยคุณผู้ชมนะครับ เพดานสวย นะครับผม ครับ ใครสนใจโทรติดต่อมาได้นะครับผม เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูในประมาณวัน วันอัง น่าจะเป็นวันจันทร์อังคารนะครับ ก็ต้องไปเอารถอีกที่หนึ่งด้วยนะครับผม ยางอะไหล่อะไรพวกนี้อยู่ครบนะครับ ใหม่เอี่ยมทั้งสองคันนะคุณผู้ชมนะ นะครับ ครับผมเดี๋ยวมาดูภายในคุณผู้ชม ภายในคันนี้นะครับ สวยงามเช่นเดียวกันนะครับ ตอนนี้หุ้มเบาะหนังให้นะครับ หุ้มเบาะหนังให้ ตัวนี้ก็จะมีแตกลายงานะครับ นะครับผม ดูสภาพนะครับ ครับ เบาะหลังพับเก็บอยู่นะครับผม เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวเกียร์โฟร์คุณผู้ชมนะครับ ครับ เกียร์โฟร์นะครับผม ใช้งานได้ปกตินะครับ มาฟังเสียงเครื่องนะครับ แล้วสักครู่นะครับ นะครับผม มาฟังเสียงเครื่องกันนะครับ นี่ครับผมคุณผู้ชมครับ เครื่องแน่นหนึบนะครับผม ครับ นะครับคุณผู้ชมครับ ใครสนใจนะครับ Toyota Sport Rider นะครับ เป็นปี สี่สาม กับปี สี่สอง นะครับ มีเข้ามา สอง คัน ใครสนใจโทรสอบถามมาได้นะครับ เบอร์โทรผม ศูนย์ เก้า สี่ สอง เจ็ด สี่ สอง สอง สาม สาม นะครับ ใครสนใจนัดดูรถได้นะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ เราจะลงคลิปคันนี้นะครับ สอง คันนี้ในเร็วๆนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับผมไปแล้วครับ